สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็กๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์ จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำ แต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตนคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
เพราะใจคนเดียวนี้ อยากจะได้และแย่งกันวุ่นวาย ขาดสติระลึก เรื่องผิดชอบชั่วดี แค่ควบคุมจิตใจ ไม่อ่อนไหวอยากได้และอยากมี พอเพียงสุขเท่าที่มี ก็สุขได้ยั่งยืน อาจลืมไปว่าจริงแล้วสุขแท้อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อยู่ที่กลางใจเราเอง ไม่ต้องหาเลย เปรียบเหมือนเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร ให้เป็นเหมือนตัวแทน คล้ายกับจิตใจของเรา ถูกโอบล้อมด้วยกิเลส ดังฉันพึ่งกันใจไว้เหมือนรักษานคร อย่าให้กิเลสต่างๆนั้น มาครอบงำก็สุขกายและใจ
ตอนที่ เจ็ด แผนการยึดเมืองของสมุทัย
นี่อุปนาหะ เมื่อไหร่จะเลิกขุดเรื่องเก่าๆมาโกรธข้าเนี่ยข้ายิ่งหงุดหงิดง่ายอยู่ด้วยนะ
ใครทำข้าโกรธข้าจำหมดไม่ลืมหรอกข้าคือจอมผูกโกรธแค้นนี้ต้องชำระ
ไปทะเลาะกันไกลๆได้ไหมว้า
ว้านั่นมันเด็กของข้านี่นะโกธะอุปนาหะโทสะอย่าทำให้ข้าขายหน้าได้ไหม
พวกหัวมีดหัวไม้หยุดได้แล้ว
ท่านสมุทัยมีอะไรให้รับใช้เจ้าคะ
พวกเจ้าจงเข้าไปก่อกวนในเมืองสิงใจชาวบ้านให้ได้มากที่สุด อย่าให้พวกมันได้อยู่เป็นสุขเด็ดขาด
สบายมากเจ้าค่ะข้าอุปนาหะจะทำให้ชาวบ้านผูกใจเจ็บกันจนวันตายเลย
ส่วนข้าโกธะจะทำให้ชาวบ้านขุ่นเคืองใจหงุดหงิดใส่กันทุกวันเลยเจ้าค่ะ
ข้าโทสะจะทำให้ทุกคนโกรธจนหน้ามืดทะเลาะกันให้วุ่นวายไปเลย
ดีมากไปจัดการได้
เจ้าค่ะท่านสมุทัย
แกส่งพวกหัวมีดหัวไม้ไปก่อกวนไม่จะพอหรือนายท่าน
แผนการยึดจิตตนครของข้าไม่ได้มีแค่นี้อยู่แล้ว
ข้าคือกามตัณหาอะไรที่ทำให้หลงเพลิดเพลินข้าชอบทั้งนั้น
ข้าคือภวตัณหาอยากได้อยากเป็นตลอดเวลา
ข้าคือวิภาวะตัณหาไม่อยากได้ไม่อยากเป็นอะไรเลยไหม
ดีมากพวกเจ้าจงจัดกองทัพตัณหาร้อยแปดมุ่งหน้าไปที่ประตูเมืองล้างสมองพวกผู้พิทักษ์ประตูเมืองทั้งหลายทำให้ระบบสื่อสารทั้งชั้นนอกและชั้นในผิดเพี้ยนให้หมด ไปได้
ขอรับท่านสมุทัย
ส่วนพวกเจ้าโลโภโทโสโมโห ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้ง
ท่านสมุทัยมีอะไรจะใช้งานก็รีบสั่งมาเลยข้ายินดีทำ
พวกเจ้าจงไปจัดกองทัพกิเลสพันห้าเอาไปควบคุมพวกชาวบ้านทุกคน อย่าให้คลาดสายตาเด็ดขาดเข้าใจไหม
ได้เจ้าค่ะข้าจะไปตามหัวโจกทั้งเจ็ดเพื่อนเก่าของเรามาเดี๋ยวนี้
จิตตนครต้องอยู่ในกำมือของข้า <laughs>
เดินให้มันเข้มแข็งหน่อย ดูมัน ยังยังไม่ทำตามอีกข้าคือมาโนผู้ยิ่งใหญ่นะบังอาจขัดคำสั่งแล้วไง รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
เฮ้ยพวกผีเกะกะจะไปไหนก็ไปซะ
พวกเจ้าสามคนมาเอะอะโวยวายอะไรที่นี่
ไม่เจอกันสักนานเลยนะมาโนผู้เย่อหยิ่ง
แล้วมาหาข้าเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
แต่สมุทัยมีคำสั่งให้จัดกองทัพกิเลสพันห้าออกไปควบคุมชาวเมืองจิตตนครให้เร็วที่สุด
พวกเรามาแล้ว
ข้าวิจิกิจฉา
วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยไม่แน่นอนใจว่าจะทำอย่างไรดีเดี๋ยวก็อย่างนั้นเดี๋ยวก็อย่างนี้
ข้าอหิริกัง
ส่วนข้าอโนตปัง
อหิริกังคือความไม่ละอายใจไม่รังเกียจต่อความชั่วส่วนอโนตปังคือความไม่กลัวบาปไม่เกรงกลัวต่อความชั่วทั้งสองคนนี้ตรงข้ามกับฮิริโอตตัปปะอย่างสิ้นเชิง
แล้วหายไปไหนอีกสามคนล่ะ
สงสัยโมไปโอ้งานอยู่แง่แง่
<laughs> ข้าถีนัง
<laughs> ข้าทิฏฐิ
ข้าอุทัจจัง
นี่พวกเจ้าหัวเราะอะไรกันเนี่ย
ก็กำลังสะใจที่ได้แกล้งพวกชาวเมืองให้หลงผิดทำชั่วกันไงเล่า
สมน้ำหน้าพวกชาวเมืองหลับไปให้หมดเลย
ป่านนี้คงฟุ้งซ่านอยู่ไม่สุขวุ่นวายไปหมดแล้ว
ดีมากพวกเจ้ามีงานอดิเรกคอยทำให้คนเป็นคนชั่วแบบนี้ข้าชอบ
ไหนเล่ามาสิว่าไปทำอะไรมาบ้าง
<laughs> เรื่องก็มีอยู่ว่า
อืมอร่อยจังฮะ
เฮ้ยจิ๊กโฉวอย่าจิกไปกินเยอะสิเดี๋ยวก็ไม่เหลือไว้ขายหรอก
ไม่หมดหรอกนะขออีกอันเดียวเอง
ทีเลยหมดพอดี
ตุ้มเมงจิ๊กโชว์ข้าทำข้าวโพดคั่วสูตรใหม่ใส่ชีสด้วยลองชิมดูหน่อยสิจ๊ะ
โอ้หอมอะไรอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยแค่กลิ่นนี่ก็รู้เลยว่าอร่อยแน่ๆ
งั้นกินได้เลยไม่ต้องเกรงใจข้าทำไว้เยอะ
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
งำงำงำ
อ้าวอ่ะอ่ะเอ้า
อ้าวรับนะ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยหยุดไม่ได้
อ๋อ
โอ้ยกินไปกินมาหมดกล่องเลยเกือบเผลอกินกล่อง
อร่อยจริงๆหยกมณีข้าว่าทำไปขายในเมืองดีมากต้องขายดีแน่ๆเลย
จริงด้วยข้าลองทำขายดูดีกว่าพวกเด็กๆต้องชอบแน่
นั่นไงเป้าหมายของพวกเรา
รีบไปสิงใจเลยดีกว่าข้ารอไม่ไหวแล้วถีนางหาวอยู่นั่นแหละน่ารำคาญจริง
ก็ข้าขี้เกียจอยากนอนนี่นาโอ้ยไปก็ไป
ข้าจะทำให้เจ้าเห็นผิดเป็นชอบเห็นชอบเป็นผิดเห็นความชั่วเป็นเรื่องดี
เฮ้ยไม่นะข้าไม่ยอมให้มารมาสิงใจข้าอีกแล้วข้าจะไม่มีวันทำชั่วอีก
จิตใจฝ่ายดีของเจ้ายังอ่อนแอนักสู้พลังของข้าไม่ได้หรอก
โอ้ทำไมง่วงแบบเนี้ยจะลุกก็ลุกไม่ขึ้น
เดี๋ยวเจ้าก็จะหลับงัวเงียแถมขี้เกียจอีกด้วยนอนซะเถอะนะ
ไม่นะเจ้ามารร้ายตุ้มเม้งไม่อยากหลับไม่
หลับซะ หลับซะ หลับซะ
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว ในหัวข้ามีแต่ความคิดเต็มไปหมดเลยข้าอยากเอาขนมไปขายตอนนี้เลยแต่เอ๊ะข้ายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยนี่นาต้องกลับบ้านก่อนจิ๊กโชว์รอข้าก่อนนะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ได้เข้ามาได้เข้ามาข้าวโพดคั่วรสชีสอร่อยจะหยุดไม่ได้เลยล่ะเจ้าค่ะ
ข้าวโพดคั่วจ้าอร่อยอร่อยจ้า
เอ้าจ่ายเงินด้วยนะเจ้าน่ะจ่ายหรือยังเอามานี่เลย
อ๋อนั่นขนมของข้านะเจ้าแย่งกินได้ยังไง
พวกข้าเป็นเจ้าของร้านกินขนมได้ไม่ผิดมีปัญหาอะไรมะ
นิสัยไม่ดีเอาเปรียบคนอื่นทีหลังไม่มาซื้อแล้ว
เอาขนมไม่ข้าอีกเอามาให้ข้าเอามาให้ข้า
อืมอร่อยจังเลยอยากกินอีกอยากกินอีกทำไงดีทำไงดีทำไงดีอยากกินอยากกินอ๋ออยากกินจังเลย
อยากกินเอามาอีกเอา
ไงไงล่ะขนมของข้ายิ่งกินยิ่งคิดฟุ้งซ่านอยู่ไม่สุขกันเป็นแถว <laughs> ข้าแอบใส่พลังหลงผิดลงไปด้วยเดี๋ยวเด็กๆพวกนี้ก็จะออกไปทำชั่วกันหมด
รู้สึกอยากทำชั่วขึ้นมาแล้วสิ
ใช่
ไปหาคนมารังแกกันเถอะ
ไปสิเรื่องสนุกสนุกแบบนี้ข้าชอบ <laughs> นี่แน่
เจ็บนะ
สะใจจริงๆเลย
พวกเราไปเอาขนมมากินกันให้หมดเลยไปเลย
โอ้ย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 
แผนป่วนเมืองสำเร็จไปด้วยดี
ข้าจะทำให้ทุกคนเห็นผิดเป็นชอบเห็นชอบเป็นผิดกันให้หมด
โอ้ยนี่ข้าเป็นอะไรไปกันเนี่ยแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
แล้วทำไมมันเจ็บไปทั้งตัวเลยเนี่ย
ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่มันขนมของข้านี่ทำไมเละเทะแบบนี้ล่ะ
พวกเราโดนมารสิงใจเข้านะสิพวกเด็กๆกินขนมของหยกมณีแล้วก็กลายเป็นพวกมารกันหมดเลย
เฮ้ยไม่จริงนะ
หมดกันชื่อเสียงอันดีงามของข้า เฮ้ยจะเป็นลม
เฮ้ยเฮ้ยหยกมณีทำใจดีๆไว้เฮ้ยทำใจดีๆไว้นะเฮ้ย
โอ้ ง่วง
ดีมากพวกเจ้านี่เก่งจริงๆลงมือทำชั่วโดยไม่ต้องรอคำสั่ง ขำอะไรเจ้าสองคนหัวเราะอะไรกัน
ข้าแค่อยากบอกท่านว่าต่อไปท่านไม่ต้องลงมือทำเองหรอกปล่อยเป็นฝีมือพวกข้าเอง
ใช่ได้ข่าวว่าท่านแพ้เฮริโอตปะไม่ใช่เหรอสองคนนั้นน่ะพวกข้าจัดการเองได้
อย่ามัวแต่อวดเก่งกันอยู่เลยพวกเจ้าพาพรรคพวกอีกคนละหนึ่งร้อยห้าสิบคนมาจัดแบ่งเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหมู่หมู่ละสิบคนแล้วออกปฏิบัติการได้อย่ามัวชักช้า
ไม่มีปัญหา
กองทัพกิเลสพันห้าเตรียมพร้อมออกปฏิบัติการแล้วท่านสมุทัย
ดีมากออกไปยึดเมืองไว้ให้หมดชาวเมืองจะต้องตกอยู่ใต้การควบคุมของข้า <laughs>
เตยขอไปเดินเล่นในตลาดได้ไหมพี่เต้ย
ไม่เอานะเกรงใจท่านเจ้าเมืองนะเตย
แป๊บเดียวเองนะพี่เต้ยนะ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 
อ้าวน้องเตยรอด้วย เตยกับเตยขอเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะครับ
อ๋อได้สิแต่ต้องรีบกลับนะ
ได้ครับท่านมโน
มาถึงเขตวังแล้วอ่ะข้าเลิกปลอมตัวได้หรือยังมโน
ท่านเจ้าเมืองเข้าวังไปแบบนี้ก็ได้นะพะยะค่ะสาวๆต้องกรี๊ดแน่
ไม่ละข้าชอบร่างเดิมมากกว่า
งั้นก็คืนร่างเดิมเถอะมาโนมาโน
ท่านเจ้าเมืองเสด็จกลับมาแล้ว
ท่านเจ้าเมืองกลับมาแล้วข้ามีลางสังหรณ์ว่าสมุทัยกำลังทำเรื่องไม่ดีอยู่แน่ๆ ต้องรีบแจ้งท่านเจ้าเมืองซะแล้ว
ว้าวเมืองจิตตนครเนี่ยมีแต่ตึกสวยๆเต็มไปหมดเลยนะคะพี่เต้ย
ว้า นั่นสิแต่อย่าเดินเพลินมากนักนะท่านมโนบอกให้รีบกลับนะ ฮะ ฮะ อืม
อ้าเจ้านิ้งหน่องจะไปไหนรอด้วย
อ้าวเตยรอพี่ด้วย ฮะฮะฮะ
อุ๊ยตายแล้ววิ่งดูทางบ้างสิ
ฮะ ฮะ ขอโทษนะครับขอโทษครับฮะฮะฮะเตยหายไปไหนแล้วเนี่ย
หัวมีดหัวไม้เป็นพวกก่อกวนความสงบสุขของเมืองจิตตนครคอยสิงใจผู้คนทำให้คนที่ถูกสิงใจแสดงอาการต่างๆไปตามแต่ว่าถูกใครสิง
อยู่ๆก็โมโหอยากมีเรื่องอยากมีเรื่องอยากตีหัวคน
ถ้าถูกโกธาสิงใจก็แสดงอาการโกรธต่างๆ
หืมแฉว
เฮ้ยข้าจะแขวนเจ้าไปตลอดชาติจำเอาไว้
ถ้าถูกอุปาณาหะสิงใจก็จะผูกโกรธไม่ยอมเลิกเก็บความโกรธฝังใจไว้นานๆ อ้ออ้อ ในจิตตนครใครๆก็ต้องสยบให้กับข้าเพราะข้าสวยและก็รวยมาก <laughs> ถ้าถูกสาเถยยะสิงใจก็พูดจาโอ้อวดตัวเองไปต่างๆนานา
เฮ้ยยอข้าไม่ฟังใครทั้งนั้นไม่มีใครสั่งข้าได้วะ
ถ้าถูกทำผ้าสิงใจก็กลายเป็นพวกหัวดื้อไม่ยอมฟังเหตุผลใครทั้งนั้นทำให้วุ่นวายกันไปหมด
ฮะ
มาสิ
ฮะ
มาเลย มาเลย
ฮะน่ากลัวจังเลยทำยังไงดีเนี่ยฮะ
จะรีบไปไหนล่ะ
ฮะ ฮะจะจะจะทำอะไรนะ
ข้ายังไม่รู้จะสิงใครดีและว่าจะสิงเจ้านี่แหละ
ฮะอย่าอย่านะอ้า เออ
เต้ยถูกปีศาจโทสะสิงใจเข้าซะแล้วชาวเมืองจิตตนครก็กำลังวุ่นวายกันไปหมดเพราะปีศาจหัวมีดหัวไม้ออกอาละวาด เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตาม
เก็บตกกันหน่อยพี่เต้ยคะในตอนนี้มีพวกมารร้ายออกมาป่วนเมืองเยอะจังเลยค่ะ
ใช่แล้วน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย
และพวกมารร้ายที่มาสิงใจพี่ตุ้มเม้งพี่จิ๊กโชพี่หยกมณีเป็นใครกันเหรอคะพี่เต้ย
อ๋อ มารพวกนั้นเป็นหัวโจกซึ่งเป็นพรรคพวกเดียวกับโลโภโทโสโมโหไงล่ะน้องเตยหัวโจกพวกเนี้ยมีกองทัพมากมายคอยควบคุมจิตใจของชาวจิตตนครไปทั่วทุกแห่งเรียกว่ากองทัพกิเลสพันห้า
โห มีเยอะแบบนี้เราจะทำยังไงไม่ให้ถูกพวกกิเลสพันห้าเล่นงานล่ะคะ
ก็ต้องหมั่นพัฒนาปัญญาตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเพราะปัญญาคืออาวุธเดียวที่จะปราบพรรคพวกของสมุทัยได้
ค่ะเตยจะจำไว้ค่ะพี่เต้ย
ในตอนต่อไปเต้ยกับเตยจะได้ผจญภัยอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปเตยได้พบกับเพื่อนใหม่แถมพาเตยไปกินบะหมี่ด้วยอืมน่าอร่อยจังส่วนเต้ยที่ถูกปีศาจโทสะเข้าสิงก็อาละวาดไปทั่วจนร้านบะหมี่แทบพังแน่ เอ๊ะแล้วนั่นใครกันเข้ามาช่วยขับไล่ปีศาจออกไปได้ด้วยเก่งจังเลย ท่านสันโดษสุดเท่ก็มาช่วยด้วยโอ้โห ฝีมือร้ายกาจจริงๆเรื่องราวจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ